ยำค่ะเลือกเลยจ้าอย่างละ 10 บาทค่ะ
สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กันที่ ยำลูกชิ้นยำเห็ดเพื่อสุขภาพยำร้านสุนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์
ค่ะ
สวัสดีครับ จัดร้านยังไม่ทันเสร็จนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า วันนี้
ค่ะเลือกเลยจ้าอย่างละ10 บาทจ้า
คนจะเดินช้าหน่อยเพราะว่ายังติดนักเรียนเรียนหนังสือกันอยู่นะครับ
ใช่
ประเดิมยำชุดแรก กี่อย่างครับเนี่ย
สี่ค่ะ
4 อย่าง 400 บาทพอดีเนาะ
ค่ะ
วันนี้โปรโมชั่น
เลือกเลยค่ะลูกเลือกเลยจ้าเลือกไปก่อนเลยจ้า
<laughs> นี่ครับชมหน้า น้องๆมาซื้อกัน
สองคู่พอไหม
พอ
ขอบคุณค่ะ อันนี้หยิบได้เลยนะจ๊ะแม่ค้าบอกไว้
ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมกล้าการันตีเลยนะครับว่า
ขอปูอัดหน่อยแล้ว ตีส่งปูอัดมาเดี๋ยวเขามาเอง
น้ำยำรสชาติแซ่บ
เกี๊ยวปลาลูกชิ้นปลาปูอัดอยู่นู่นนะลูกนี่
แล้วก็ร้านนี้กับร้านนี้จำสดเนี่ยจะเป็นพันธมิตรกันนะครับ
หมูสับหมูสับถ้วยหนึ่งพ่อ เผ็ดนิดหนึ่งโอเค
ถ้าแสง แปลกๆหน่อยก็ขออภัยนะครับเพราะว่า ตอนนี้มันยังไม่ 5:30เลยเนาะวันนี้มาเร็วครับ
ใช่จ้ะ
วันนี้มากดดัน ให้ทางร้านจัดร้านเร็ว
โอ้ดีใจค่ะ
หยอกหยอกนะครับ
สามสี่ห้าหก
วันนี้ก็มา นั่งเล่นนั่งคุยกันนะครับเพราะว่า หาโอกาสยาก คือบ้านก็อยู่ใกล้ๆนี่นะครับแต่สุขภาพไม่อำนวย
เผ็ด เผ็ดนิดเดียว นี่ลูกค้าพิเศษ
เขาพูดไม่ได้ใช่ไหม
ได้จ้ะ
อ๋อโอเค
นะคะได้หมด
ผักเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าจะทานดิบหรือจะทานลวก
จ้ะ
เพราะแม่ค้าทำไม่ได้หมด
ลวกก็อร่อยดิบก็อร่อยได้หมดทั้งสองอย่างค่ะ
แต่สูตรของทางร้านเนี่ยจะเป็นแบบไม่ลวกเนาะ
ได้จ้ะ
มาอุดหนุนกันได้นะครับ ลูกค้าประจำต่างการันตีว่าแซ่บหลาย
อันนี้6อย่างจ้ะ
6 อย่างก็60 บาทเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญรับทุกบัตรนะครับ ยกเว้นบัตรประชาชนกับใบขับขี่
จ้ะ เฮ้ยเดี๋ยวบัตรประชาชนก็มีมาแล้วค่ะ
อ๋อบัตรประชาชนก็ได้ เพราะว่า
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้วใกล้แล้วค่ะ
เป็น เขาเรียกว่า
ม
อ๋อ
33แล้วก็ของอะไรที่ว่าไม่มีบัตรไอโฟนสมาร์ทโฟนนะ ไม่มีโทร
บัตรคนจนอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าบัตรอะไรนะพี่ตี
สวัสดิการแห่งรัฐ ใส่ถุงนะ ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าก็ ยังบังตานะครับ เพราะว่า ยังไม่ถึงเวลาลูกค้าเดิน ถ้าสักประมาณ6 โมงขึ้นไปเนี่ยลูกค้าก็จะ
ใส่ถ้วย ใส่ถ้วย
มาเดินกัน
โอเคค่ะเอาคลุกน้ำเชื่อมไปก่อนไหม
แน่นขนาดนะครับ
คลุกไปก่อนเนาะ ผักลวกเนาะ นี่ลูกค้าประจำจ้ะ จ้าจ้ะ ไม่เผ็ดมากนะ นี่เผ็ดน้อย ไม่ขอผักเยอะ เอาผัก
ทางร้านสามารถบริการนำกลับบ้านได้ด้วยนะครับ
ใน40 บาทค่ะ ไม่ใช่ป่ะ30หรือ40จ้า เลือกเลยค่ะ เอาแล้วหนึ่งเอาอีกแล้วเอาสองอัน นี่แม่มาปะเนี่ย
เอาหมูสับใส่นี้ป่ะ
นะหมูสับมีจ้ะส่งหมูสับมาหน่อยจ้ากี่ถ้วยลูก
เอาช่วย
หมูสับถ้วยหนึ่งหนูใส่ถ้วยใช่ไหม
ครับผม
เผ็ดเผ็ดไหม
วาง
ออกหวานหน่อยใช่ไหม เอาหมูสับถ้วยหนึ่งจ้า เลือกเลยค่ะ
ใส่ตั้งโหนะ
แต่จะโอ๊ตผักนี่ไม่ใส่
มาครับ ลูกค้า เริ่มมาหนาตาละ ตอนนี้หมูสับยังผลิตไม่ทันนะครับ
ค่ะเหลือ เกี๊ยวปลาลูกชิ้นปลาแล้วก็หมูสับ ข้าวอย่างเดียวจ้า ขอโทรศัพท์สแกนเราชนะหน่อยค่ะ50จ้ะ เอาอะไรเพิ่มไหมคะหมูสับมีนะคะเอาหมูสับไหมหมูสับนะน้องๆ5อย่างพ่อ
ผมไม่เอาพริกนะครับ
คะ
ไม่ใส่พริกมันใส่นิดนึงอ่ะ
เอาพริกก้นหม้อได้ไหมหรือใส่นิดนึง
ได้
แต่แป๊บนึงนะคะ
กำลังหมุน กำลังหมุนเลย
ได้ไหมออกไหม ลูกค้าใส่ถ้วยใส่ถุงจ้า
ใส่ถุงครับ เดี๋ยว
พอไหมคะ
พอครับ
ลูกค้าไม่ทานเผ็ดนะครับ นี่ก็จะเป็น
อ๋อมีสูตรใหม่น้ำปลาร้าเลยนะคะ
ผมคนละครึ่ง
ค่ะ
น้ำยำสูตรไม่เผ็ด แล้วก็จะมีนี่สูตรใหม่น้ำปลาร้านะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
สมัยนี้ยำไม่ใส่ปลาร้า ก็จะ
คนละครึ่งร้อยเมีย
ได้อ่ะ
ตอบสนองลูกค้าไม่ครบทุกกลุ่มเนาะ
ค่ะถ้าเกิดมันแยกหม้อนะคะถ้าเกิดน้ำปลาร้าจะใส่อีกหม้อนึงจะยำอีกหม้อนึง
ครับ โอ้โห
เดี๋ยววางไว้ก่อนลูกแป๊บนึงเดี๋ยวก็ วางหลังตู้แม่ได้ไหม ว่างหลัง
คนละครึ่งนะครับ
ค่ะ
หนักไหม
ไม่เสียนะคะทำไมแม่มา
ลูกสาวจอมขยันครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ช่วยงานได้แล้วเหมือนกัน
กำลังฝึกอยู่ค่ะ
102 ปีจะมายืนยำแล้วเนาะ
เออถึงไม่จ้างลูกจ้างอาศัยเขาช่วยนี่แหละ
เป็นอุตสาหกรรมภายในครอบครัวนะครับ
ค่ะ นี่ต้องลวกก่อนรอบนึงค่ะ ดับกลิ่นคาวน่ะ
ครับ นี่นะครับ
ค่ะลวกใส่ถาดเลยจ้ะ อันนี้ลวกรอบนึงก่อนสุกแล้วค่ะ เพื่อดับกลิ่นคาว
เพื่อดับกลิ่นคาวเนาะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกลูกชิ้นปลาบุ๋ม
ค่ะ ของนายเฮียง
ใช้วัตถุดิบเกรดบีเลยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะแยกน้ำยำได้จ้ะ
คือไม่ใช่ว่าไม้ละ10 บาทแล้วจะใช้วัตถุดิบ เกรดไม่ดี
เราทุกอย่างใช้เกรดดีหมดเลยค่ะแม้แต่เบนโตะ
ที่ร้านเนี่ยจะใช้อย่างดีนะครับ
ลูกชิ้นปลาเกี๊ยวปลา สามย่าน
เกี๊ยวปลายังใช้ของสามแยกนะครับ เอ้ยสามย่านนะครับไม่ใช่สามแยก
สามย่านค่ะ ค่ะค่ะแป๊บนึงลูก แม่ขายของลูกค้าก่อน
ขยันใหญ่เลย รับค่าจ้างเท่าไหร่เนี่ยวันเนี้ย
20ค่ะ
20
<laughs> แบงค์เขียวแบงค์หนึ่ง อ่ะหมดแล้วใช่ไหม โอเคค่ะ
วันนี้หนูเอา20
20
เดี๋ยวอีก2 ปีหนูเอา200
<laughs> ทำนองนั้นนะ
<laughs>
เอาลูกค้าแยกน้ำยำนะคะ ค่ะจ้ะ โอเคค่ะ วางเลย
พอเริ่มเย็นเนี่ยตลาดนินจาอมตะชลบุรีก็
เริ่มคึกคัก
เริ่มคึกคักแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่เข้ามาชมแล้วอยากทราบสถานที่ ถ้าดูคลิปจบ จะทราบนะครับ ผมจะบอกทุกคลิปว่าเราไปที่ไหนนะครับ บางทีผมก็ไม่ได้เขียนคำอธิบายไว้เนาะ
3 4 5 6 7 7 อย่างแยกน้ำยำค่ะ
7 อย่างก็ 70นะครับ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่น10 แถม 1อยู่ไหมครับ
มีค่ะถ้าเกิดลูกค้ามาจากเพจ
ถ้ามาจากช่องนะครับ
มาจากช่องเดินสายถ่ายคลิป
10 แถม 1
ค่ะ เลือกเลยจ้า ลูกชิ้นปลาอยู่นี่นะคะลวกเสร็จแล้วไม่ได้วางเลย เอาลูกชิ้นปลาไปวางก่อนได้ไหม เผ็ด คะ อ๋อหมูสับด้วยนะคะหมูสับถ้วยหนึ่ง
ขอหมูสับด้วยครับ หมูสับกำลังผลิตอยู่นะครับนี่
ค้าเผ็ดเนาะ8 อย่างอ๋อ10 บาทจากเมื่อกี้จ่ายไปแล้ว ฮะ10 บาทจ้ะ พ่อขอฝาด้วยน้องแยกกำยำกลับบ้าน ฝาค่ะ
ดูการใส่ใจในการ จัดเรียงวัตถุดิบนะครับ
ปิดฝา แป๊บนึงนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะอันนี้เผ็ดไหม
ครับก็
ผักสดเนาะ
อีกหนึ่งอย่างที่ต้องชมเชยตลาดนี้คือ มาตรการความสะอาดของที่นี่ เต็มร้อยนะครับ
เพราะว่าเผ็ดผักสดเนาะ
เรื่องความสะอาดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ตัดกลางให้ได้ไหม ตัดกลางได้ เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะ
พ่อค้าแม่ค้าที่จะเข้ามาขายที่ตลาดได้นี่ต้องมาตรฐานสูงนะครับ
รอเกี๊ยวปลารอแป๊บนึงนะไอ้เต้าหู้ปลารอแป๊บนึงนะจ๊ะ
อันนี้วันหนึ่งกิโลได้ครับเนี่ย
อันนี้8 โลค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะใช้8 โล
ครับ
โอ้ชิ้นปลา เต้าหู้ปลา
อันนี้เขาเรียกเต้าหู้ปลา
ค่ะ อย่างดีค่ะเกรดเอ
เต้าหู้ปลานี่ทานดีนะครับ ดีต่อสุขภาพ ของเราจะเน้นใช้ของแป้งเยอะกว่าปลาเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
เราจะใช้วัตถุดิบอย่างดี เนื้อปลาจะแน่นนะครับ
เต้าหู้ปลานี่โล75 บาท
นี่ อย่างดีแน่นอนครับเพราะว่า
ค่ะ
ผมทานสุกี้กันบ่อย
อันนี้ ไม่เผ็ดเลย แต่น้ำยำนิดเดียวเจ้าประจำ
อันนี้คือหมูยอ
ค่ะหมูยอตาเพชรอร่อยนะคะเนี่ยแป้งน้อย
เป็นของที่ไหนครับ
นี่แป๊บนึงแม่ค้าก็ไม่ได้นั่นของโคราชมั้งคะ แม่ค้าแป๊บนึง ต้องโดนนะ แม่ค้ากันนั่นใช้มานานมากแล้วเป็น10 ปีแล้วอ่ะ
ก็คือจะเลือกใช้แต่ของดีๆเนาะ
ใช่จ้ะ มันอร่อยนุ่มนี่ขอผักเยอะ อันนี้เขาจะใส่แค่นี้เจ้านี้ ใส่น้อย
เป็นไร เจ็บขาเหรอ อ๋อ
เนี่ย
ลงเชือกแล้ว มันสูงอ่ะแล้วผมก็เดินขึ้นไปเอาของ ก็เดินลงมามันลื่น
เอาละ
อ๋อ
อันนี้เขาดูแลสุขภาพมากเลยอ่ะ ไม่ทานจัดไม่อะไรเลย แค่นี้ผักล้วนๆอันนี้40
นี่ครับ
บาทค่ะ
สีสันก็อาจจะเสียชื่อนิดนึงเพราะว่าไม่ทานเผ็ดนะครับ แต่น้ำยำเนี่ยรสชาติเหมือนกัน
ค่ะ
ต่างกันแค่ปริมาณพริกนะครับ
อันนี้ อันนี้ก็จะทานเผ็ดแค่นี้ เขาไม่ทานเยอะ อย่างพี่พุทธานก็ทานแบบนี้ได้นะ
ครับ
เพราะว่านั่น
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยกล้าทานเลยครับเพราะว่า มันแพ้น้ำปลาไง
อ๋อน้ำปลา
น้ำปลานี่เป็น วันก่อนลองแล้วครับน้ำปลานี่เป็นตัวที่แพ้หนักมาก
ยำไหมคะ10 บาทเลยจ้า เลือกเลยจ้า รสชาติเหมือนกันเลย หมูสับมีนะคะ นะครับ8 อย่างนะคะ เผ็ดไหม ใส่ถ้วยได้ถุงจ้า พ่อทำน้ำปลาร่วงอ่ะ หน้าร้าน
มาแล้วครับ
ในหมูสับ
นี่ ครับ ผลิตเสร็จแล้ว
ใส่ถุงนะ ไม่เผ็ดมากปานกลางนะคะ แล้วค่ะ
วันนี้มีดารามาเยือนร้านสุด้วยนะครับ อันนี้รู้จักกับพี่ตีใช่ไหม
นี่อย่าง
เผ็ดไหมคะ
โยกให้หน่อย
รถยนต์ฮอนด้าสีดำนะคะ ขอให้ท่านนำรถของท่านไปจอดบนอาคารจอดรถด้วยค่ะ
เล่นหนัง หลายเรื่องครับ
ฝากค่ะ
ปีใหม่นี่เล่นเสาห้าทีมงานคนเยอะ
เรื่องอะไรนะ
เสาห้า
สาวห้าแล้วถ่ายแล้ว
เล่นแบบขวดแม่งยาวเหยียดเลย
ขอให้ท่านนำรถของท่านไปจอดบนอาคารจอดรถด้วยค่ะ
และ วันที่10 น่าจะถ่ายแล้วอ่ะ
ท่านเจ้าของหมายเลขทะเบียน 2กไก่จ
ไปเลย
443กรุงเทพฮอนด้าสีดำนะคะ ขอให้ท่านนำรถของท่านไปจอดบนอาคารจอดรถด้วยค่ะ หากท่านไม่ขยับนะคะ
กลับบ้าน แม่ลงผัก
จะล็อกล้อรถของท่านและลดมูลค่าปรับ500 บาททันทีนะคะ
ฮะ อะไรนะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อผักเหรอ หาผู้ดังๆนะแอน
เขาประกาศไม่เห็น
เขาประกาศสวนกัน
ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสด้วยเป็นไง
โอเคค่ะ
เป็นไง
แต่แค่ยาเผ็ดก็พอ
เป็นไงไม่ซีเรียสด้วยเป็นไง
อ้าวแอนจะลวกผักไงแล้วพอดีเขาประกาศมันสวนกัน
แต่มีใครแย่งมาเนี่ยไปสองอันไม่อันเดียว
ไม่มีคนเดียว
อยาก